ความตายมันรู้สึกยังไง ผมเองก็เคยสงสัย จนกระทั่งวันที่ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ มันคือบันทึกจากเศษเสี้ยวความทรงจำที่ผมพยายามประติดประต่อขึ้นมา หลังจากที่ได้ข้ามไปเหยียบฝั่งที่เขาเรียกกันว่าปรโลก และได้หวนกลับมาอีกครั้ง ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเริ่มขึ้นในคืนวันศุกร์ที่ฝนตกหนักที่สุดในรอบปี คืนนั้นผมขับรถกลับจากต่างจังหวัดคนเดียว ถนนมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากรถผมที่สาดส่องไปข้างหน้า ตัดกับม่านฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างบ้าคลั่ง ที่ปัดน้ำฝนทำงานอย่างหนัก เสียงเพลงเบาๆจากวิทยุช่วยขับกล่อมให้ผมไม่เหงา แต่ในใจลึกๆ มันรู้สึกโหวงโหวงอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่จากความมืดรอบด้าน ผมพยายามสลัดความคิดบ้าๆนั่นทิ้งไป บอกตัวเองว่าคงเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจากการขับรถทางไกล ผมเร่งความเร็วขึ้นอีกนิด อยากจะกลับไปให้ถึงบ้านที่กรุงเทพให้เร็วที่สุด อยากจะเจอหน้าฝน แฟนสาวที่รออยู่ ทันใดนั้นเอง แสงไฟสูงจากรถ10 ล้อที่สวนมาก็สาดเข้าตาผมเต็มๆ มันสว่างวาบจนผมมองไม่เห็นอะไรเลยชั่วขณะ ผมหักหลบตามสัญชาตญาณ เสียงยางเสียดสีกับถนนดังลั่นไปทั่วบริเวณ รถเสียหลักหมุนคว้างอย่างควบคุมไม่ได้ ภาพสุดท้ายที่ผมจำได้คือ หน้ารถกำลังจะพุ่งเข้าชนต้นไม้ใหญ่ข้างทางอย่างจัง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ร่างกายผมกระแทกกับบางอย่างอย่างรุนแรงจนจุกไปทั้งตัว แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง ผมไม่รู้สึกเจ็บปวด ไม่รู้สึกอะไรเลย ทุกอย่างมืดสนิท เงียบสงัด มีเพียงความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บจับขั้วหัวใจ ผมลืมตาขึ้นมาในความมืด รอบตัวผมมันดำสนิทไปหมด มองไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง ผมลองขยับตัว แต่ก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีร่างกาย เป็นเพียงแค่กลุ่มก้อนของความรู้สึกนึกคิดที่ล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่านั้น ผมพยายามตะโกนเรียกหาใครสักคน แต่ก็ไม่มีเสียงใด ๆ มันเป็นความเงียบที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัส เงียบจนได้ยินเสียงความคิดของตัวเองดังก้องอยู่ในหัว ผมอยู่ที่ไหน นี่คือความตายใช่ไหม ความคิดนี้แวบเข้ามาในหัวพร้อมกับความกลัว ผมตายแล้วจริง ๆ หรือนี่ มันง่ายดายและว่างเปล่าแบบนี้เองหรือ ผมลอยเคว้งคว้างอยู่ในความมืดนั้นนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เวลาในที่แห่งนี้ดูเหมือนจะไม่มีความหมาย1 นาทีอาจยาวนานเท่ากับชั่วนิรันดร์ ผมเริ่มคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงเพื่อน และที่สำคัญที่สุดคือคิดถึงฝน ผมยังไม่ได้บอกลาเธอเลย เราวางแผนจะแต่งงานกันในปีหน้า เราจะสร้างครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นด้วยกัน น้ำตาที่ไม่มีอยู่จริง ไหลรินออกมาจากความรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ทันใดนั้น ท่ามกลางความมืดมิด ผมก็เห็นแสงสว่างเล็กๆจุดหนึ่ง มันอยู่ไกลออกไปมาก ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สัญชาตญาณบางอย่างบอกให้เคลื่อนที่เข้าไปหามัน ผมรวบรวมสมาธิทั้งหมด พยายามพาตัวเองไปยังแสงนั้น ผมเคลื่อนตัวไปได้อย่างเชื่องช้า มันเหมือนกำลังว่ายน้ำในบ่อโคลนที่หนืดเหนียว ยิ่งเข้าไปใกล้ แสงนั้นก็ยิ่งสว่างจ้าขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นในหัว เป็นเหมือนคลื่นความคิดที่ส่งตรงเข้ามาในจิตสำนึกของผม เจ้ายังไม่อยากตายใช่หรือไม่ เสียงนั้นเย็นชา ไร้ความรู้สึกใดๆ แต่ทรงพลังจนทำให้ผมสั่นสะท้านไปทั้งจิตวิญญาณ ผมตอบกลับไปในความคิดอย่างไม่ลังเล ใช่ ผมยังไม่อยากตาย ผมยังมีเรื่องที่ต้องทำ ทุกชีวิตมีเวลาของมัน เวลาของเจ้าหมดลงแล้ว เสียงนั้นตอบกลับมาอย่างเฉียบขาด ได้โปรดเถอะ ให้โอกาสผมอีกครั้ง ผมยอมทำทุกอย่าง ผมอ้อนวอนอย่างสิ้นหวัง ความกลัวที่จะต้องติดอยู่ในความว่างเปล่านี้ตลอดไป มันน่ากลัวเกินกว่าจะรับไว้ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ผมรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ จนกระทั่งเสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง ทุกการหวนคืนมีราคาที่ต้องจ่าย เจ้าพร้อมที่จะจ่ายหรือไม่ ผมพร้อม ผมตอบกลับไปทันที โดยไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมา ขอแค่ได้กลับไป ผมยอมทุกอย่างจริงๆ เช่นนั้นก็จงกลับไป แต่จงจำไว้ ร่างกายที่เจ้าจะกลับเข้าไปนั้น ไม่ใช่ของเจ้าเพียงผู้เดียวอีกต่อไป สิ้นเสียงนั้น แสงสว่างก็ระเบิดออกจ้าจนผมต้องหลับตาลง ความรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์ด้วยความเร็วสูงถาโถมเข้ามา ผมรู้สึกถึงร่างกายของตัวเองอีกครั้ง รู้สึกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วทุกอนูขุมขน เสียงเครื่องวัดชีพจรดังตีดตีดอยู่ข้างหู กลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนเข้าจมูก ผมค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ นนท์นนท์ฟื้นแล้ว หมอคะ พยาบาลคะ คนไข้ฟื้นแล้วค่ะ เสียงของฝนดังขึ้นข้างๆหู ผมหันไปมองช้าๆ ใบหน้าสวยหวานของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตา แต่แววตาเปล่งประกายด้วยความดีใจอย่างสุดซึ้ง เธอกุมมือผมไว้แน่น นนท์ได้ยินฝนไหม ผมทำได้แค่พยักหน้าเบาๆ ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง หมอและพยาบาลกรูกันเข้ามาในห้อง ผมถูกรายล้อมด้วยผู้คน แต่ในใจกลับรู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด ผมรอดแล้ว ผมได้กลับมาแล้ว แต่ยังมีคำพูดสุดท้ายของเสียงปริศนานั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัว ร่างกายที่เจ้าจะกลับเข้าไปนั้น ไม่ใช่ของเจ้าเพียงผู้เดียวอีกต่อไป ผมใช้เวลาพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลเกือบเดือน ร่างกายบอบช้ำอย่างหนัก กระดูกหักหลายท่อน มีเลือดคั่งในสมองเล็กน้อย แต่หมอบอกว่าโชคดีมากที่รอดมาได้ ถือเป็นปาฏิหาริย์ ทุกคนที่มาเยี่ยมต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าผมดวงแข็งสุดๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่าผมต้องแลกกับอะไรเพื่อให้ได้กลับมา หลังจากกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ผมก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างกับตัวเอง ตอนแรกคิดว่ามันเป็นผลพวงจากอุบัติเหตุ ผมกลายเป็นคนขี้หนาว ทั้งๆที่อากาศก็ไม่ได้เย็นอะไร ต้องใส่เสื้อแขนยาวตลอดเวลา ผิวของผมซีดลงจนเห็นเส้นเลือดสีเขียวจางๆ อาหารที่เคยชอบ ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันจืดชืดไร้รสชาติ ผมกินเพื่อประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น ที่น่ากลัวที่สุดคือการนอนหลับ ทุกครั้งที่ข่มตาลง จะฝันถึงความมืดมิดอันว่างเปล่านั้นเสมอ ฝันว่าตัวเองลอยเคว้งคว้างอยู่ในความหนาวเหน็บ และได้ยินเสียงกระซิบที่จับใจความไม่ได้ดังอยู่รอบตัว ผมสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อท่วมตัวแทบทุกคืน ฝนพยายามปลอบใจผม บอกว่ามันเป็นแค่อาการของคนป่วยที่เจอเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมาอย่างรุนแรง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นเอง แต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่นั้น มันมีอะไรมากกว่านั้นซ่อนอยู่ ผมเริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆในกระจก เวลาที่มองเข้าไปในเงาสะท้อนของตัวเอง บางครั้งผมจะเห็นแววตาของตัวเองมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แววตาของผม มันเป็นแววตาที่เย็นชา ว่างเปล่า และดูแก่เกินกว่าอายุของผมมาก บางทีหางตาก็เห็นเงาดำวูบวาบเคลื่อนไหวอยู่ในห้อง ทั้งๆที่อยู่คนเดียว ผมพยายามบอกตัวเองว่าตาฝาดไป เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า อะไรคือความจริง อะไรคือภาพหลอน ความสัมพันธ์ของผมกับฝนเริ่มแย่ลง ผมกลายเป็นคนหงุดหงิดง่าย อารมณ์ฉุนเฉียวโดยไม่มีเหตุผล บางครั้งก็พูดจาทำร้ายจิตใจเธออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พอได้สติกลับมา ผมก็จะรู้สึกผิดอย่างมาก รีบเข้าไปขอโทษเธอ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้เลย มันเหมือนมีใครอีกคนอยู่ในหัว คอยกระซิบให้ทำเรื่องเลวร้ายต่างๆ นานา มีอยู่คืนหนึ่ง ผมกับฝนทะเลาะกันรุนแรง เรื่องที่ผมเอาแต่เก็บตัวไม่ยอมออกไปไหน จำได้ว่าตอนนั้นผมโกรธมาก ตะคอกใส่หน้าเธออย่างบ้าคลั่ง ในชั่วแวบหนึ่ง ผมเห็นภาพตัวเองกำลังบีบคอฝน ผมตกใจกับความคิดของตัวเองจนผงะถอยหลัง สีหน้าของฝนตอนนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอไม่เคยเห็นผมเป็นแบบนี้มาก่อน เธอมองผมเหมือนกำลังมองคนแปลกหน้า หลังจากคืนนั้นฝนก็เริ่มตีตัวออกห่าง เธอยังคงดูแลผมอยู่ แต่ก็มีระยะห่างที่สัมผัสได้ แววตาของเธอที่มองมาที่ผมเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ผมรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน โดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คนมากมาย ผมอยากจะบอกความจริงกับเธอ แต่ผมจะบอกได้ยังไงว่าผมตายไปแล้ว และได้ทำข้อตกลงกับอะไรบางอย่างเพื่อกลับมา เธอคงคิดว่าผมบ้าไปแล้วแน่ อาการของผมหนักขึ้นเรื่อยๆ เริ่มได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่แค่เสียงในหัวอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ดังมาจากมุมมืดของห้อง เสียงที่กระซิบชื่อผมซ้ำๆ เรียกให้ทำตามความต้องการของมัน มันบอกให้ออกไปข้างนอก มันบอกว่ามันหิว มันต้องการพลังงานชีวิต ผมพยายามขัดขืนสุดชีวิต ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนไม่ยอมออกไปไหน แต่ความหิวโหยที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่ความหิวอาหาร แต่มันเป็นความหิวกระหายบางอย่างที่ผมอธิบายไม่ถูก ผมผอมลงอย่างรวดเร็ว ขอบตาคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นเดือน จนวันหนึ่ง ผมทนไม่ไหว ผมแอบหนีออกจากบ้านในตอนกลางคืน ผมเดินไปตามท้องถนนอย่างไม่มีจุดหมาย เสียงในหัวนำทางผมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แต่รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดเข้ามา ผมมองเข้าไปในบ้าน เห็นครอบครัวหนึ่งกำลังนั่งดูทีวีกันอย่างมีความสุข พ่อแม่และลูกสาวตัวเล็กๆ เสียงหัวเราะของพวกเขาดังลอดออกมา มันทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดในใจอย่างประหลาด เสียงในหัวกระซิบว่า เข้าไปสิ เอาพลังของพวกมันมาเป็นของเรา ผมยืนตัวสั่นอยู่หน้าบ้าน พยายามขัดขืนต่อสู้กับความต้องการอันแรงกล้านี้ ผมไม่อยากทำร้ายใคร ผมไม่ใช่ฆาตกร แต่มันที่อยู่ในตัวผมต้องการ ผมกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความเจ็บปวดทางกายช่วยให้ผมได้สติกลับมาเล็กน้อย ผมรีบหันหลังกลับและวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นสุดชีวิต วิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดแรงและล้มลงข้างทาง นอนหอบหายใจอยู่บนพื้นหญ้า น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจกลั้น ผมเกลียดตัวเอง เกลียดสิ่งที่ผมกำลังจะกลายเป็น ผมรู้แล้วว่าราคาที่ผมต้องจ่ายสำหรับการกลับมาคืออะไร ผมไม่ได้กลับมาคนเดียว ผมได้พาสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจกลับมาด้วย มันกำลังกัดกินจิตวิญญาณ และใช้ร่างกายของผมเป็นเครื่องมือในการสนองความต้องการของมัน วันรุ่งขึ้น ฝนเจอผมในสภาพที่ดูไม่ได้ เธอร้องไห้และพาผมกลับบ้าน เธอขอร้องให้ไปหาจิตแพทย์ ผมยอมทำตามที่เธอบอก ไม่ใช่เพราะคิดว่าหมอจะช่วยได้ แต่เพื่อทำให้เธอสบายใจ ผมไปพบจิตแพทย์ตามนัด ผมเล่าเรื่องอุบัติเหตุ และอาการนอนไม่หลับให้เขาฟัง แต่ผมไม่ได้เล่าเรื่องเสียงกระซิบ หรือเงาดำที่ผมเห็น หมอวินิจฉัยว่าผมเป็นโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง PTSD และให้ยาคลายเครียดกับยานอนหลับมากิน แน่นอนว่ามันไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อย ยานอนหลับทำให้หลับได้สนิทขึ้นก็จริง แต่มันก็ทำให้ผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย ผมตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น แต่กลับพบรอยขีดข่วนแปลกๆบนแขนของตัวเอง หรือบางครั้งก็พบรอยเท้าเปื้อนดินเต็มห้องนอนไปหมด ฝนเริ่มกลัวผมอย่างเห็นได้ชัด เธอเอากุญแจห้องนอนสำรองไปซ่อน และล็อกประตูห้องทุกครั้งที่เข้านอน ผมรู้ว่าเธอกำลังปกป้องตัวเองจากผม ผมไม่โทษเธอเลย ผมก็กลัวตัวเองเหมือนกัน จนวันที่พระจันทร์เต็มดวงมาถึง คืนนั้นผมรู้สึกกระสับกระส่ายอย่างรุนแรง พลังงานบางอย่างในตัวมันพลุ่งพล่านจนแทบควบคุมไม่อยู่ เสียงในหัวดังกว่าทุกครั้ง มันกรีดร้องโหยหวน สั่งให้ออกไป ผมพยายามข่มใจ ล็อกประตูห้อง และเอาตู้หนังสือมาขวางไว้ แต่แรงของผมสู้แรงของมันไม่ได้เลย ผมรู้สึกเหมือนเป็นแค่ผู้โดยสารในร่างกายของตัวเอง มองดูตัวเอง พังประตูห้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ฝนได้ยินเสียงดังโครมคราม จึงรีบวิ่งออกมาดู เมื่อเห็นสภาพของผม เธอร้องด้วยความตกใจ นนท์เป็นอะไรไป ผมไม่ได้ตอบ แต่กลับยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่น่าเกลียดน่ากลัว รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของผม ผมหิว เสียงที่ออกมาจากปากมันไม่ใช่เสียงของผม มันเป็นเสียงแหบพร่าและเต็มไปด้วยความกระหาย ผมเดินตรงเข้าไปหาเธอช้าๆ เหมือนนักล่าที่กำลังจ้องมองเหยื่อ ฝนถอยหลังจนหลังชนกำแพง เธอหยิบแจกันที่อยู่ใกล้ๆขึ้นมาป้องกันตัว อย่าเข้ามานะนนท์ได้โปรดกลับมาเป็นคนเดิมเถอะ เธอน้ำตาไหลพราก ผมหยุดชะงักไปชั่วครู่ จิตสำนึกส่วนลึกของผมกำลังต่อสู้กับมันอย่างสุดกำลัง ภาพความทรงจำดีๆ ที่ผมมีกับฝนไหลเข้ามาในหัว ผมรักเธอ ผมไม่อยากทำร้ายเธอ ฝน หนีไป ผมเค้นเสียงออกมาอย่างยากลำบาก หนีไปให้ไกลที่สุด แต่มันสายเกินไปแล้ว มันเข้าควบคุมร่างกายผมได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้ง และพูดด้วยเสียงของมันว่า ไม่มีใครหนีไปไหนได้ทั้งนั้น ผมกระโจนเข้าใส่เธออย่างรวดเร็ว ฝนกรีดร้องสุดเสียง แจกันตกแตกกระจาย และนั่นคือภาพสุดท้ายที่จิตสำนึกของผมรับรู้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดำลงอีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนเตียงของตัวเอง แสงแดดยามเช้าส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ผมรู้สึกปวดหัวตุบๆ มองไปรอบๆห้อง ทุกอย่างดูปกติ แต่แล้วสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นบางอย่างบนพื้น เศษแจกันที่แตกละเอียดกระจายอยู่เต็มไปหมด และคราบเลือด คราบเลือดสีแดงสดที่สาดกระเซ็นไปทั่วผนังและพื้นห้อง หัวใจผมหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม รีบลุกจากเตียงและตะโกนเรียกชื่อฝน ฝน ฝนอยู่ไหน ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากเธอ ผมวิ่งหาเธอทั่วบ้าน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำ แต่ก็ไม่พบเธอ ใจคอไม่ดี ผมกลัวเหลือเกิน กลัวว่าสิ่งที่ผมจินตนาการไว้จะเป็นความจริง ผมวิ่งกลับมาที่ห้องนอนและก้มลงมองที่พื้นอีกครั้ง ท่ามกลางเศษแก้ว เห็นจี้สร้อยคอรูปพระจันทร์เสี้ยวที่เคยให้เป็นของขวัญวันเกิดเธอ มันตกอยู่ จี้ที่เธอไม่เคยถอดออกจากคอเลย ผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง ความจริงที่โหดร้ายถาโถมเข้ามา ผมทำร้ายเธอ ทำร้ายคนที่ผมรักที่สุด น้ำตาแห่งความสิ้นหวังไหลทะลักออกมา ผมร้องไห้เหมือนคนบ้า กรีดร้องสาปแช่งโชคชะตาและสิ่งที่อยู่ในตัว ทำไมต้องเป็นผม ทำไมต้องเป็นเรา ผมนั่งอยู่ที่เดิมนานเท่าไหร่ไม่รู้ จนกระทั่งได้ยินเสียงไซเรนของรถตำรวจดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผมรู้ทันทีว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว ไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป ผมถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกาย และอาจจะฆาตกรรมฝน แม้ว่ายังไม่พบร่างของเธอก็ตาม หลักฐานทุกอย่างในที่เกิดเหตุชี้มาที่ผม ทั้งรอยนิ้วมือ คราบเลือดที่เป็นกรุ๊ปเดียวกับเธอ และคำให้การของเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงเราทะเลาะกันอย่างรุนแรง ผมไม่ได้แก้ต่างอะไร ยอมรับทุกข้อกล่าวหา เพราะรู้ว่ามันคือความจริง ถึงแม้ว่าผมจะจำรายละเอียดไม่ได้เลยก็ตาม ผมถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในคุก ผมกลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่สุงสิงกับใคร ผมใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งเหม่อลอยอยู่ในห้องขังแคบๆ ทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เสียงกระซิบในหัวผมเงียบหายไปอย่างน่าประหลาด มันเงียบจนน่าใจหาย ราวกับพายุที่สงบลงก่อนจะเกิดหายนะครั้งใหม่ ผมเกือบจะหลอกตัวเองได้แล้วว่า บางทีมันอาจจะจากไปแล้ว บางทีการถูกจองจำในที่แห่งนี้อาจทำให้มันอ่อนแอลง แต่แล้วคืนหนึ่ง ความเงียบสงบนั้นก็พังทลายลงอย่างไม่เหลือชิ้นดี ผมไม่ได้ฝัน แต่จิตสำนึกของผมถูกกระชากเข้าไปในห้วงความทรงจำที่ไม่อยากจดจำ ผมเห็นภาพตัวเอง ไม่สิ ร่างกายของผมกำลังเผชิญหน้ากับฝนในคืนนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เป็นผู้ควบคุม ผมเป็นเพียงผู้ชมที่ถูกมัดติดกับเก้าอี้แถวหน้าสุด ถูกบังคับให้ดูหนังสยองขวัญที่ตัวเองเป็นนักแสดงนำ ผมเห็นแววตาหวาดกลัวของฝน เห็นรอยยิ้มอันน่ารังเกียจบนใบหน้าของผมเอง และที่เลวร้ายที่สุด ผมรู้สึกถึงมัน ผมรู้สึกถึงความปีติยินดีของอสูรร้ายในร่างผม ขณะที่มันยื่นมือออกไป สัมผัสได้ถึงพลังชีวิตอันอบอุ่นของฝนที่ถูกดูดกลืนเข้ามาในร่างกายทีละน้อย มันเหมือนการดื่มน้ำทิพย์อันหอมหวานหลังจากที่กระหายมานานนับศตวรรษ ผมรู้สึกถึงความสุขสมของมันที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอณู ความเจ็บปวดและเสียงกรีดร้องของฝนกลายเป็นเพียงเสียงดนตรีประกอบฉากอันไพเราะสำหรับมัน รู้สึกไหมนนท์เสียงของมันดังก้องขึ้นในหัวผมอีกครั้ง เย็นเยียบและเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย รสชาติของความรักของเจ้ามันช่างหอมหวาน ข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ที่มอบของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ให้ แกทำอะไรกับเธอ ผมกรีดร้องในความคิด จิตใจผมแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ทำอะไรนะหรือ มันหัวเราะ ข้าทำในสิ่งที่เจ้าไม่กล้าทำ ข้าหลอมรวมเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา ตอนนี้พลังของนางทำให้ร่างกายนี้สมบูรณ์แบบ แข็งแกร่ง และเป็นอมตะ ส่วนเจ้า เจ้าคิดว่าข้าจะลบเจ้าทิ้งไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ ไม่ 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 นั่นมันปราณีเกินไป ทันใดนั้นผมก็รู้สึกเหมือนถูกผลักเข้าไปในห้องเล็กๆ ที่มืดมิดในส่วนลึกที่สุดของจิตใจตัวเอง ผมมองเห็นโลกภายนอกผ่านดวงตาของผมได้ แต่ผมควบคุมอะไรไม่ได้เลย แม้แต่นิ้วเดียว ผมกลายเป็นนักโทษในร่างกายของตัวเอง เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่ต้องทนดูทุกการกระทำของมันไปตลอดกาล นี่ต่างหากคือราคาที่แท้จริง เสียงมันกระซิบต่อ เจ้าจะไม่ได้ไปไหน เจ้าจะอยู่ที่นี่กับข้าตลอดไป เจ้าจะต้องเห็นในสิ่งที่ข้าเห็น รู้สึกในสิ่งที่ข้ารู้สึก เจ้าจะต้องทนดูข้าใช้ใบหน้าของเจ้า ร่างกายของเจ้า ไปสร้างความสุขให้ตัวข้า และสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่ผู้อื่น เจ้าจะเป็นผู้ชม ในโรงละครเรื่องใหม่ที่ข้าเป็นผู้กำกับ นับจากวันนั้น นนท์คนใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในเรือนจำ ชายหนุ่มผู้เงียบขรึมและแตกสลายได้หายไป กลายเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมที่สงบเสงี่ยม มีเหตุผลและดูสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง มันใช้ความทรงจำของผมในการพูดคุยกับจิตแพทย์ ใช้เสน่ห์ของผมในการผูกมิตรกับผู้คุม ทุกคนต่างชื่นชมในการเปลี่ยนแปลงของนนท์ที่กลับตัวกลับใจได้อย่างน่าทึ่ง อีกไม่นาน คณะกรรมการพิจารณาทัณฑ์บนกำลังจะประชุมกันเรื่องของผม พวกเขาเห็นเพียงชายคนที่ดูเหมือนจะได้รับการเยียวยาและพร้อมจะกลับคืนสู่สังคม พวกเขาไม่รู้เลยว่า ภายใต้หน้ากากของชายผู้สำนึกผิดนั้น คืออสูรร้ายที่กำลังฝึกฝนบทบาทของตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุด และในกรงขังที่ลึกที่สุด ในห้องมืดมิดภายในจิตใจของชายคนนั้น นนท์ตัวจริงยังคงอยู่ที่นี่ กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ทุบกำแพงที่มองไม่เห็น อ้อนวอนให้ใครสักคนได้ยินเสียงที่ไม่มีวันดังออกไปถึงโลกภายนอก เสียงร้องที่กำลังจะถูกกลืนหายไป พร้อมกับอิสรภาพของอสูรร้ายในไม่ช้า ฝากติดตาม 108 เรื่องผี EP ต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ